เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานวันครบรอบสถาปนากรมประมง ปีที่ เก้าสิบสี่ ณ ห้องประชุมอานนท์ กรมประมง ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพ โดยมีนายมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมง และคณะเจ้าหน้าที่กรมประมง และสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมงกล่าวว่า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากเป็นวันครบรอบวันสถาปนากรมประมง ปีที่ เก้าสิบสี่ แล้ว ยังเป็นวันประมงแห่งชาติ ครบรอบปีที่ สามสิบเจ็ด ด้วย ซึ่งถือเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงความสำคัญของการประมงไทย โดยในส่วนภูมิภาคกำหนดให้จัดกิจกรรมวันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และส่วนกลางได้จัดทำกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำออนไลน์ จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่น ตัว ลงแม่น้ำ และ สี่ แห่งคือ บึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ กวานพะเยา จังหวัดพะเยา หนองหาน จังหวัดสกลนคร และเขื่อนปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่ออนุรักษ์และเพิ่มจำนวนทรัพยากรประมง ด้านนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยภายหลังพิธีครบรอบวันสถาปนากรมประมง ปีที่ เก้าสิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มุ่งเน้นและส่งเสริมสินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ การนำศาสตร์พระราชา และเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นนโยบายในการขับเคลื่อน และการดำเนินงาน และการพัฒนาเครื่องจักรเทคโนโลยี นวัตกรรม เพื่อทดแทนแรงงานนอกจากนี้ยังมุ่งเน้นขับเคลื่อนการใช้ระบบตลาดนำการผลิต โดยได้มีมาตรการในการหาตลาดใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นการเพิ่มช่องทางในการขายให้กับผู้ผลิตสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสหกรณ์ เกษตรแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน และยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ ที่ต้องการจะสร้างความเข้มแข็ง เพื่อจะนำร่องในการปฏิรูปภาคการเกษตร ตลอดจนการบริหารจัดการประมงอย่างยั่งยืน ทั้งในส่วนของประมงพาณิชย์ ที่ต้องเร่งส่งเสริมให้รักษาสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล เพื่อให้สามารถทำประมงได้ตลอดทั้งปี และในส่วนของประมงพื้นบ้าน ได้มีการขึ้นทะเบียนเรือ ซึ่งขณะนี้มีการขึ้นทะเบียนเรือประมาณ ห้าหมื่น ลำ นอกจากนี้จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการอาชีพด้านประมง อาทิ หนึ่ง การจ่ายเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือน ให้กับเกษตรกรและชาวประมงที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมง สอง โครงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภาคการเกษตรจากวิกฤตโควิด สิบเก้า วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท สาม โครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ กรอบวงเงินรวม สี่แสนล้านบาท โดยได้เป็นการทำงานบูรณาการรวมกับหลายภาคส่วนในกระทรวงเกษตร โดยกรมประมงจะส่งเสริมปัจจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และ สี่ การยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตให้ทำการเพาะเลี้ยงในที่จับสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย และเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นต้น นอกจากนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบโล่รางวัลให้แก่เกษตรกรดีเด่น ข้าราชการดีเด่น รางวัลเลิศรัฐ งานวิจัยดีเด่นและชมเชย ข้าราชการและลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการ สมาร์ท พี ไอ พี โอ เจ้าหน้าที่สืบสวนต้นแบบ ท่าเทียบเรือประมงต้นแบบดีเด่น ชุมชนประมงดีเด่น และฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำดีเด่น ตลอดจนเยี่ยมชมจัดนิทรรศการ ผลงานกรมประมง ภายใต้หัวข้อ กรมประมงยืนหยัดพัฒนาการประมงอย่างยั่งยืนด้วย
ก็จากข้อเรียกร้องของประมงนะฮะที่เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยค่อนค่อนข้างจะเข้มงวด ซึ่งก็ได้ยื่นเรื่องตรงนี้ไปที่ รัฐบาลแล้วนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการประมงแห่งชาติเนี่ยก็ได้รับเรื่องตรงนี้ไปดำเนินการพิจารณาอยู่แล้วนะครับกรมประมงเราก็มีหน้าที่ในการนะเพราะว่าประมงนี่มีหลายภาคส่วนนะครับ หลังจากนี้เนี่ยกรมประมงก็ต้องเข้าไป ดูแลในส่วนของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ นะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแปรรูปเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการในการที่จะรักษาคุณภาพตรงนี้ มีการส่งเสริมในการเลี้ยงสัตว์น้ำให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยในสภาวะอย่างนี้เนี่ย กรมประมงก็คงจะต้องมีหน้าที่ในการที่ไปปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ตามแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้มีแหล่งอาหารของเขาเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเขาได้ด้วย